ก็สวัสดีลูกๆนักเรียนทุกคนนะครับวันนี้วิชาวิทยาศาสตร์บายครูเอี่ยวนะครับ วันนี้คุณครูจะมาสอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับเรามาติดตามรับชมไปพร้อมๆกันเลยนะครับ สำหรับเรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นั่นเองนะครับเด็กๆก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์เรามาดูความหมายของคำกันก่อนนะครับว่าคำว่าวัฏจักรแปลว่าอะไรนะครับ วัฏจักร คือเวลาของเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งเกิดขึ้น และดำเนินติดต่อกันไปอย่างมีระเบียบหรือเป็นระบบนะครับ จนจบลงนะครับโดย จุดจบนั้นและจุดเริ่มต้นของเหตุการณ์จะเป็นจุดเดียวกันหรือคล้ายๆกัน ถ้าเด็กๆไม่เคยได้ยินคำว่าวัฏจักร เด็กๆบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าวงจรนะครับ หนังสือบางเล่มหรือคุณครูบางท่านอาจจะใช้คำว่าวงจรชีวิตของสัตว์นะครับ พูดง่ายๆก็คือ การที่สัตว์หนึ่งชนิดเกิดมาหรือกำเนิดมาจากพ่อ หรือแม่ของมันนะครับ พอออกมาเป็นลูกสัตว์แล้วนะครับ ก็จะเจริญเติบโตไปตามขั้น เห็นไหมครับ จากไข่ก็กลายเป็นตัวอ่อนจากตัวอ่อนก็เป็นตัวเต็มวัยจากตัวเต็มวัยก็สืบพันธุ์กันแล้วก็มีลูกออกมา หมุนเวียนกันไปอย่างนี้ทำให้ สัตว์แต่ละชนิดบนโลกไม่เกิดการสูญพันธุ์เห็นไหมครับ เรามาดูความหมายของวัฏจักรชีวิตของสัตว์กันแบบละเอียดนะครับ วัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไรก็คือช่วงเวลาของการดำรงชีวิตของสัตว์ตั้งแต่เกิดเห็นไหมครับ สัตว์บางชนิดอาจจะเกิดเป็นไข่ใช่ไหมครับหลังจากที่ออกมาจากแม่ บางชนิดเกิดเป็นตัวนะครับ ตั้งแต่เกิดและผ่านช่วงการเจริญเติบโตต่างๆจนกลายเป็นตัวเต็มวัยอีกรอบเห็นไหมครับจากลูกกบก็กลายมาเป็นพ่อกบแม่กบแล้วก็สืบพันธุ์ต่อไปเรื่อยๆพอสืบพันธุ์เสร็จก็ออกไข่ไข่ก็มาเป็นตัวอ่อนตัวอ่อนก็มาเป็นโตเต็มวัย เห็นไหมครับแล้วก็สืบพันธุ์เรื่อยๆหมุนเวียนกันอย่างนี้นะครับเราเลยเรียกลักษณะการที่มันเกิดการหมุนเวียนอย่างนี้อย่างเป็นระบบ ไปเรื่อยๆแบบนี้ว่าวัฏจักรชีวิต ซึ่งเรื่องที่เรากำลังจะเรียนอยู่เนี่ยก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ พืชก็มีวัฏจักรชีวิตของพืชนะครับ ไม่ใช่มีเฉพาะสัตว์นะครับที่มีวัฏจักรชีวิตแต่เรื่องที่เรากำลังจะเรียนอยู่เนี่ยต้องย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าเป็นวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ เรามาดูคำถามสำคัญนะครับนักเรียน คุณครูถามทิ้งไว้ก่อนนะครับแล้วเรายังจะไม่ตอบตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราเรียนเสร็จแล้วเราค่อยไปตอบคำถามกันนะครับ คำถามมีอยู่ว่าหากวัฏจักรชีวิตของสัตว์มีระยะใดระยะหนึ่งถูกทำลายไป จะส่งผลต่อสัตว์อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเราทิ้งคำถามนี้ไว้นะครับแล้วเรามาเรียนรู้เกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์กัน นะครับ อย่างที่เรา ฟังการอธิบายจากคุณครูไปในเบื้องต้นแล้วนะครับว่าวัฏจักรชีวิตของสัตว์คืออะไรก็คือการ เปลี่ยนแปลงรูปร่างของสัตว์ตั้งแต่เกิดและก็พัฒนา ไปเรื่อยๆจนเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็สามารถสืบพันธุ์ออกลูกออกหลานเห็นไหมครับ จะเกิดการหมุนเวียนแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับโดยวัฏจักรชีวิตของสัตว์แบ่งได้เป็น2รูปแบบนะครับ คือ1วัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ เด็กๆน่าจะพอรู้จักสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่อยู่บ้างใช่ไหมครับ ยกตัวอย่างเช่นจระเข้เต่า ผีเสื้อและก็แมลงนอกจากนั้นยังมีสัตว์จำพวกสัตว์ปีกนะครับนกไก่เป็ดพวกนี้นะครับที่จะออกลูกเป็นไข่นะครับ แบบที่2ของวัฏจักรชีวิตก็คือวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัว เช่น โลมาโลมาไม่ใช่ปลานะลูกนะโลมาเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะครับอย่าเข้าใจผิด นะครับ หรือสุนัขแมวอย่างเงี้ยนะครับ คือสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะครับ ซึ่งวันนี้ที่นักเรียนจะได้เรียนคือเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่ นะครับ เรามาดูกันนะครับ โดยวัฏจักรชีวิตของสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่เนี่ย จะมีอยู่2แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกเรียกว่าแบบ3ระยะ3ระยะเนี่ยจะเกิดกับ สัตว์จำพวกสัตว์ปีกนะครับสัตว์เลื้อยคลานนะครับ ที่นักเรียนจะเจอก็คือ ออกลูกเป็นไข่นะครับพอไข่ฟักออกมาก็จะเป็นตัวอ่อน และตัวอ่อนก็จะโตเต็มวัยได้เลยนะครับ ส่วนแบบที่2คือแบบ4ระยะแบบ4ระยะเนี่ย จะเกิดขึ้นกับสัตว์จำพวกแมลงนะครับนักเรียน ถามว่าแตกต่างกันอย่างไรแตกต่างกันตรงที่แมลงจะมีอีกหนึ่งระยะเพิ่มเข้ามานะครับคือระยะดักแด้นะครับเพิ่มเข้ามา เนื่องจากว่าแมลงส่วนใหญ่จะมีตัวอ่อนอยู่ในรูปแบบของหนอนนั่นเองนะครับ พอตัวอ่อนเจริญเติบโตไปเรื่อยๆหนอนก็จะมีการขยายตัวนะครับ พอขยายตัวเสร็จนะครับ หนอนเหล่านี้ก็จะ ชักใยกลายเป็นดักแด้นะครับจากนั้นถึงจะลอกคราบเป็นตัวเต็มวัยเป็นแมลงชนิดต่างๆที่หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะครับกับตัวอ่อน เดี๋ยวเรามาดู ชนิดแรกกันก่อนนะครับคือแบบ3ระยะนะครับ3ระยะอย่างที่คุณครูบอกนะครับก็คือตัวเต็มวัยออกลูกเป็นไข่นะครับจากนั้นไข่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อน แล้วตัวอ่อนก็จะโตกลายเป็นตัวเต็มวัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ข้อสังเกตของสัตว์ ที่มีวัฏจักรชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่แบบ3ระยะเนี่ย นักเรียนสังเกตง่ายคือตัวอ่อนกับตัวเต็มวัยจะหน้าตาคล้ายกันนะครับหรือเหมือนกันเช่น ลูกไก่กับแม่ไก่เห็นไหมครับลูกเป็ดกับแม่เป็ด ลูกเต่ากับแม่เต่าเห็นไหมครับ ลูกจระเข้กับแม่หรือพ่อจระเข้หน้าตาจะเหมือนกันเห็นไหมครับต่างกันแค่ขนาดนะครับ ยกตัวอย่างนะครับเช่นไก่เห็นไหมครับเด็กๆดูสิครับไก่ ออกไข่นะครับแล้วไข่ก็ฟักมาเป็นลูกเจี๊ยบหรือตัวอ่อนเห็นไหมครับจากนั้นลูกเจี๊ยบก็จะโตเป็นไก่ อันนี้คือวัฏจักรชีวิตของไก่นะครับมาดูวัฏจักรชีวิตของเต่านะครับเต่าก็จะออกไข่นะครับอยู่ที่ชายหาดกลายเป็นไข่เต่านะครับจากนั้นไข่เต่าก็จะฟักกลายเป็นลูกเต่านะครับ ลูกเต่าก็จะโตเป็นเต่าอีกรอบเห็นไหมครับแล้วก็จะหมุนวนกันอย่างเงี้ยเป็นวัฏจักรชีวิตนะครับ อันนี้คือแบบ3ระยะนะครับเรามาดูแบบที่2คือแบบ4ระยะนะครับ แบบ4ระยะคุณครูบอกแล้วว่าจะเพิ่มมาอีก1ระยะ ซึ่งระยะที่เพิ่มเข้ามาคือระยะที่เรียกว่าดักแด้นะครับ ก็เป็นระยะสุดท้ายนะครับก่อนที่สัตว์จะลอกคราบจากตัวอ่อนเป็นตัวเต็มวัยนะครับ เรามาดูตัวอย่างของสัตว์ที่มี4ระยะนะครับ คุณครูบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วนะครับว่าสัตว์ที่มี4ระยะเนี่ย มีวัฏจักรชีวิตที่ออกลูกเป็นไข่แบบ4ระยะเนี่ยจะได้แก่สัตว์จำพวกแมลงนะครับเนื่องจากว่าสัตว์จำพวกแมลงจะมีตัวอ่อนที่มีลักษณะแตกต่างกับตัวเต็มวัยเช่นอาจจะเป็นหนอน ที่อาศัยอยู่ในน้ำหรืออาศัยอยู่บนต้นไม้ อยู่ตามบกนะครับ อยู่ในป่าแบบนี้นะครับพอหนอนเหล่านี้เจริญเติบโตขึ้นเต็มที่ก็จะเข้าสู่ระยะดักแด้ก่อนที่จะลอกคราบเปลี่ยนตัวเองให้มีปีกเห็นไหมครับ แล้วก็ให้มีอวัยวะที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นกลายเป็นตัวเต็มวัยนะครับซึ่ง วัฏจักรชีวิตตัวอย่างที่คุณครูนำมานะครับแนะนำให้กับนักเรียนก็คือวัฏจักรชีวิตของแมลงปอนะครับ และวัฏจักรชีวิตของแมลงวันนะครับเด็กก็ดูนะครับจะมี4ระยะก็คือ1ตัวเต็มวัยพอตัวเต็มวัยออกลูกมาลูกจะอยู่ในไข่ใช่ไหมครับนี่คือระยะที่1นะครับไข่คือระยะที่1ระยะที่2ก็คือไข่ฟักออกมาเป็นตัวอ่อนนะครับ ระยะที่3ก็คือตัวอ่อนนะครับ กลายมาเป็นดักแด้นะครับและระยะที่4ก็คือดักแด้ลอกคราบกลายเป็นตัวเต็มวัยแล้วก็จะวนกันอยู่อย่างนี้นะครับ อันนี้คือเรื่องของวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับซึ่งในตอนนี้ คุณครูก็จะขอจบ นะครับการสอนแต่เพียงแค่นี้ก็หวังว่าลูกๆทุกคนนะครับจะได้ความรู้และความเข้าใจในเบื้องต้นเกี่ยวกับวัฏจักรชีวิตของสัตว์นะครับ เดี๋ยวชั่วโมงหน้านะครับมีความรู้ สาระเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์อะไรที่คุณครูจะมาสอนอีกนะครับเอาไว้พบกันสำหรับลูกๆนะครับ ที่มีข้อสงสัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเรียนวิทยาศาสตร์นะครับสามารถสอบถามคุณครูได้ทางคอมเมนต์นะครับในช่อง YouTube นะครับหรือสอบถามทางช่องทาง Facebook ส่วนตัวหรือ LINE กลุ่มนะครับ คุณครูได้แปะนะครับ Facebook ส่วนตัวแล้วก็ช่อง YouTube แล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้คุณครูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับขอบคุณครับ